เรามาดูตัวอย่างการบันทึกบัญชีสินค้านะครับ ทั้งแบบ periodic และแบบ perpetual นะครับว่ามีวงจรการบันทึกบัญชีอย่างไรบ้างนะครับจนไปถึงการออกงบการเงินกันเลยนะครับ โดยผมจะมีโจทย์เพียงหนึ่งโจทย์เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะนำโจทย์ดังกล่าว ลงบันทึกบัญชีทั้งสองแบบนะครับ ในโจทย์ข้อนี้ก็คือในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นายอุทิศนะครับเขาได้นำเงินสดมาลงทุน สอง ล้านบาท อาคาร เจ็ดแสน บาทนะครับ โดยลงทุนเปิดร้านอุทิศการค้านะครับ แล้วก็ให้รายการค้าระหว่างเดือนมกราคมให้กับเรานะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีรายการปรับปรุงนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงบัญชีตอนสิ้นเดือนด้วยนะครับ ข้อมูลในโจทย์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็คือการลงบันทึกบัญชีก่อนเลยนะครับ โดยผมจะนำเสนอการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic ก่อนนะครับ ว่าลงบันทึกบัญชีอย่างไรนะครับ ในโจทย์สำหรับการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic หรือแบบสิ้นงวดนั้นนะครับ จะสมมุติว่าตอนสิ้นเดือนมกราคมนะครับ ร้านอุทิศการค้ามีสินค้าคงเหลือปลายงวด หกพัน บาท จุดตรงนี้ทำไมผมถึงบอกว่ามีสินค้าคงเหลือปลายงวด หกพัน บาท ก็เนื่องจากว่าการบันทึกบัญชีสินค้าแบบสิ้นงวดนั้นนะครับ จะต้องมีการตรวจนับสินค้าตอนสิ้นงวด แล้วนำสินค้าตอนสิ้นงวดนั้น มาบันทึกบัญชีและปรับมูลค่าเพื่อออกยอดต้นทุนขาย ดังนั้นผมก็เลยกำหนดมาเลยว่าตรวจนับตอนสิ้นเดือนแล้ว พบว่าสินค้าคงเหลือเหลือเท่ากับ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทตรงนี้เราก็จำเป็นจะต้องนำข้อมูลไปคำนวณหาต้นทุนขายกันต่อนะครับ เรามาเริ่มการบันทึกบัญชีกันก่อนเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเขานำสินทรัพย์มาลงทุน การนำสินทรัพย์มาลงทุนก็ลงบันทึกบัญชีนะครับเขานำเงินสดมาลงทุน สองล้านบาทนะครับ เราจึงเดบิตด้วยเงินสด สองล้านบาท มีอาคารนะครับ เจ็ดแสน บาท ทั้งหมดนี้ก็คือทุนของร้านอุทิศการค้านะครับ จึงเครดิตด้วยทุนนายอุทิศนะครับ ด้วยยอดเงินก็คือ สองล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ นี่คือรายการวันที่หนึ่ง ต่อไปนะครับวันที่สอง ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ แปดหมื่น บาทเป็นเงินเชื่อจากบริษัทปีนาจำกัดนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ในทางบัญชีเราเรียกว่าเครื่องใช้สำนักงานนะครับ ดังนั้นเวลาลงบันทึกบัญชีจึงเดบิตด้วยเครื่องใช้สำนักงานนะครับ ด้วยมูลค่าก็คือ แปดหมื่น บาท ซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับดังนั้นจึงมีเจ้าหนี้เกิดขึ้นจึงเครดิตด้วยเจ้าหนี้ บริษัท ปีนานะครับ แปดหมื่น บาท ต่อไปวันที่สามนะครับ ซื้อสินค้าเป็นเงินสด ห้าหมื่น บาทได้ส่วนลดการค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดการค้าตรงนี้เอาไปหักทันทีเลยนะครับ และจ่ายค่าขนส่งตามเงื่อนไข การส่งมอบ เอฟ โอ บี Shipping Point ก็คือผู้ซื้อต้องจ่ายนะครับซึ่งในโจทย์ข้อนี้ก็คือ เราเป็นผู้ซื้อพอดีนะครับเราก็รับผิดชอบในการจ่ายไปเป็นเงิน สี่พัน บาท วันที่สามนี้จะลงสองบัญชีนะครับก็คือบัญชีซื้อกับบัญชีค่าขนส่งนะครับที่เราจ่ายค่าขนส่ง วันที่สามนะครับลงซื้อก่อนก็เดบิตด้วยซื้อสินค้า ซื้อเป็นเงินสดนะครับจึงเครดิตด้วยเงินสด ด้วยยอดเงินเท่าไหร่ครับมูลค่าของมันเนี่ยคือ ห้าหมื่น แต่ได้ส่วนลดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็นำ ห้าหมื่น นะครับคูณด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเงินที่เราจ่ายไปนะครับเราไม่ต้องจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจ่ายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น คูณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเราคูณกันแล้วนะครับเราก็ได้ยอดเงินที่ เป็นราคาหลังหักส่วนลดการค้านะครับเท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนลดการค้าไม่นำมา ลงบันทึกบัญชีนะครับจะหักไปทันทีเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นการบันทึกบัญชีค่าขนส่งเข้านะครับตาม เอฟ โอ บี Shipping Point แล้วผู้ซื้อเป็นผู้จ่ายเราจ่ายค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งที่ผู้ซื้อจ่ายเรียกว่าค่าขนส่งเข้า จึงเดบิตด้วยค่าขนส่งเข้า จ่ายเป็นเงินสดนะครับและเครดิตด้วยเงินสด จ่ายไปทั้งสิ้นนะครับ สี่พัน บาท ต่อไปนะครับ วันที่ห้า วันที่ห้าก็คือการที่เราขายสินค้านะครับ เราขายสินค้าให้แก่นายเจิมศักดิ์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเงื่อนไข สามทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ในโจทย์จะเห็นว่าเขียนคำว่าต้นทุนมานะครับเราไม่นำมาใช้นะครับสำหรับต้นทุน หนึ่งหมื่น บาทเนื่องจากว่าเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic นะครับดังนั้นต้นทุนขายจึงไม่จำเป็นจะต้องมีการลงบันทึกบัญชีเมื่อขาย โจทย์ตรงนี้ทำเพิ่มเติมมาให้สำหรับเมื่อใช้บันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual เท่านั้นนะครับดังนั้นเวลาเราขายสินค้าเราก็ลงบันทึกบัญชีขายนะครับซึ่งข้อนี้ เขาไม่ได้บอกมาว่าขายเชื่อหรือขายสดแต่เราต้องทราบว่ามันมีเงื่อนไข สามทับสิบ เอ็ม ทับสามสิบ มานั่นก็คือเป็นการขายเป็นเงินเชื่อนะครับ ดังนั้นวันที่ห้าเราก็ลงบันทึกบัญชีขายเชื่อ การขายเชื่อก็จะต้องมีลูกหนี้เพิ่มขึ้นนะครับ จึงเดบิตด้วยลูกหนี้ คนที่ซื้อเราก็คือนายเจิมศักดิ์นะครับ เรามีลูกหนี้เพิ่มขึ้นและเราก็บันทึกบัญชีขายสินค้าด้วยนะครับ บันทึกบัญชีขายเท่าไหร่ครับในวันที่ห้าเราขายเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ก็ลงด้วยเลข หนึ่งหมื่นสองพัน ได้เลย วันที่ห้าจบแล้วนะครับ เรามาดูวันที่หกกันต่อ วันที่หกส่งคืนสินค้าที่ซื้อเมื่อวันที่สามมกราคมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดย หนึ่งหมื่น บาทนั้นเป็นราคาก่อนหักส่วนลดนะครับ วันที่หกเราก็ลงบันทึกบัญชี การส่งคืนนะครับ ส่งคืนเนี่ยอยู่ในหมวดที่ห้าแต่เป็นตัวลดยอดนะครับ ดังนั้นส่งคืนจึงอยู่ทางด้านเครดิต คราวนี้เวลาส่งคืนก็ต้องรู้ว่าเราเคยซื้อเป็นเงินเชื่อหรือเงินสด เราก็ย้อนกลับไปดูนะครับว่าตอนที่เราเคยซื้อมานั้นวันที่สามเป็นการซื้อเชื่อหรือซื้อสดนะครับ ย้อนกลับไป เราก็จะพบว่าวันที่สามนั้นเราเคยซื้อเป็นเงินสด ดังนั้นวันที่หก นำของไปคืนเขาก็ควรจะต้องได้รับเงินสดคืนมาด้วยนะครับ การได้รับเงินสดคืนมาจึงเดบิตด้วยเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับ ด้วยมูลค่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะครับเป็นราคาก่อนหักส่วนลด นะครับ เรามาลองคำนวณกันดู เมื่อเป็นราคาก่อนหักส่วนลด แต่ว่าตอนที่เราซื้อมาในวันที่สามเนี้ยนะครับ เราเคยหักส่วนลดไปแล้ว เราไม่ได้บันทึกด้วยมูลค่าเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราบันทึกด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับ ตัว ห้าหมื่น บาทตรงนี้ก็เปรียบเทียบเท่ากับตัว หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้ด้วย เราจะไม่ลงบันทึกบัญชีด้วยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจาก หนึ่งหมื่น บาทคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาบอกว่าเป็นราคาก่อนหักส่วนลด ก่อนหักส่วนลดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจำเป็นต้องลงบันทึกบัญชีด้วยมูลค่าหลังหักส่วนลด เพราะว่าเราเคยซื้อมาเนี่ยเราลงด้วยบัญชีหลังหักส่วนลด ดังนั้นตอนส่งคืนก็ต้องลงด้วยมูลค่าหลังหักส่วนลดด้วยนะครับ ทำยังไงให้เป็นราคาหลังหักส่วนลดครับ ก็คือการคูณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะครับ ก็คูณด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน คูณแล้วนะครับก็จะได้เท่ากับ เก้าพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นราคาก่อนหักก็ต้องทำให้เป็นหลังหักก่อนนะครับ เพราะว่าตอนที่เราซื้อมา เราเคยบันทึกบัญชีด้วยราคาหลังหักส่วนลดนะครับ รายการของวันที่หกนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ต่อไปมาดูวันที่ สิบสี่ บ้างนะครับ